ไปคั่วในกระทะให้เสียงฉู่ฉาบแบบนี้
ได้เลย
เอาละทีนี้ก็คน
คนอย่างพิถีพิถัน
เดียว ซอสถั่วเหลือง นี่ก็เป็นผักแพรวใส่เพิ่มไปหน่อย
เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห ลาบคั่วสุกข้าวเหนียวก็ต้องมาแล้วล่ะค่ะ สีดีมากเวอร์เจ๊บุ๊กตักใส่จานไปรอก่อน พี่เอยังไม่หยุดค่ะ ต่อยำไก่หรือต้มยำไก่ที่ใช้พริกลาบนั่นแหละเป็นประธานนำมาก่อนเลย
ต้มยำไก่ที่เราใส่น้ำพริกลาบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ
ไก่นะคะใส่ลงไปเลยต้มแล้ว
ช่วย นี่ผักแพรวที่ต้องใส่
พอเดือดปุ๊บก็กินได้เลยง่ายมากน้ำปลาแล้วบ้านเราที่เรียกยำไก่ก็อันนี้ป่ะพ่อ
นั่นแหละครับ
ก็อันเดียวกัน
อันเดียวกันเขาขี้เกียจเรียกต้มยำต้มยำไง
เรียกยำไก่
ยำไก่ยำไก่ยำกบยำฮกอะไรเงี้ย
เชื่อแล้วว่าพริกลาบของเขาทำได้สารพัดจริงๆค่ะ ได้ยำไก่กับลาบคั่วร้อนๆเจ๊บุ๊กก็